สวัสดีครับช่อง Grod Chanel มาแล้วครับคลิปวิดีโอนี้ผมมาที่วัดพระธาตุพนมอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมนะครับ วันนี้เรามาทำบุญกันนะครับนำข้าวสารอาหารแห้งแล้วก็จตุปัจจัยมาร่วม บริจาค ทำบุญที่วัดพระธาตุพนมแห่งนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
พากันมาถวายข้าวสารอาหารแห้งจตุปัจจัยเป็นที่เป็นข้อ พ่อแม่ครูบาอาจารย์พระสงฆ์เจ้าสาธุชนญาติโยมมาถวาย
ครับ นี่ก็คือองค์พระธาตุพนมนะครับ สวยเด่นตระการตานะครับ
อาหารแห้งต่อองค์นมัสการองค์พระธาตุพนม เป็นประจำทุกปี ลูกหลานองค์พระธาตุพนมจากเมืองสกลนคร 18 อำเภอ ก็จะมารวมตัวกันที่ศาลาเฉลิมพระเกียรติ
ครับ พระธาตุพนม ก็เป็นพระธาตุที่
ในการ ถวายข้าวสารอาหารแห้ง
สวยงามนะครับคุณผู้ชมครับ
ซึ่งจะเริ่มพิธีในเวลา
ตอนนี้
13 นาฬิกา แต่วันนี้ในนามองค์พระบรมธาตุท่านก็ได้มีโอกาสในการสร้างบุญถวายทานในการสร้างกุศล
ผมก็เข้ามา ข้างใน ของลานวัดแล้วนะครับ ก็จะมีผู้คนนะครับมานมัสการองค์พระธาตุพนมวันนี้นะครับ
ร่วมเป็นเจ้าภาพ ข้าวไป
แต่ว่าวันนี้เป็นวันที่เริ่มงานนะครับคนก็ไม่มากนะครับ
กำลังศรัทธาจากที่ประธานคำคู เป็นการอุปถัมภ์บูรณะ
ครับนี่ก็คือประตูทางเข้าไปยังลาน พระธาตุพนมด้านในนะครับ
พระร่วมทำบุญทำทานถวายอย่างเป็นการกุศล
ครับ ก็มีผู้คนถือดอกไม้นะครับวันนี้มา ก็แปลกกว่า วันอื่นนะครับหรือว่าแปลกกว่าปีที่แล้วนะครับปีนี้มา จะมีแต่ดอกไม้กับเทียนนะครับจะไม่มีธูปให้จุดนะครับ ครับก็จะไม่มีการจุด เทียนนะครับ จะเห็นว่าไม่มีควันเลยนะครับคุณผู้ชมครับ อันนี้คงจะ งดเรื่องการมลพิษนะครับ ทางวัดก็คงจะไม่ให้จุด ธูปเทียนกันนะครับเราก็นำธูปเทียนดอกไม้มาบูชาเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมครับ ครับก็จะมีผู้คน เดินเวียนเทียนนะครับ ครับ ก็เป็น ประเพณีของเรานะครับมากราบไหว้องค์พระธาตุพนมนะครับเราต้องเดินเวียนเทียนนะครับไม่ได้เลือกวันนะครับคุณผู้ชมครับ มาวันไหนก็เวียนเทียนได้วันนั้นนะครับเราเดินเวียนเทียน3รอบนะครับแต่ละคนนะครับ วันนี้ผู้คนก็ไม่เยอะนะครับ มีทางพระสงฆ์ด้วยนะครับมา ครับในช่วงที่ผมมานี้คนก็ไม่เยอะนะครับ ผมมาถึงก็สายแล้วนะครับคุณผู้ชม ประมาณ 10 นาฬิกาแล้วนะครับ ก็มีทั้งคนแก่คนหนุ่มนะครับแล้วก็มีเด็กด้วยนะครับ ครับ งานวัดพระธาตุพนมวรวิหารนี้ก็เป็นงานบุญประจำปีนะครับก็จะจัดขึ้นทุกปีนะครับใน เดือน3ของใน เดือน3หรือว่าขึ้นเดือน3ค่ำนะครับเป็นต้นไปนะครับคุณผู้ชมครับ งานก็จะเริ่มไปเรื่อยๆนะครับจนถึงวันขึ้น15ค่ำ เดือน3นะครับ ก็จะไปสิ้นสุดใน วันขึ้น15ค่ำเดือน3นะครับคุณผู้ชม ครับนี่คือชาวพุทธของเรานะครับ มีดอกไม้ธูปเทียนก็เวียนเทียนกันนะครับ เพื่อความสุขใจนะครับ บุญก็คงจะคือความสุขใจนะครับคุณผู้ชมครับ ทำอะไรแล้วสบายใจเราก็ทำนะครับ ครับที่เห็นนี่ส่วนมากก็จะเป็นคนแก่นะครับ คนแก่รุ่นพ่อรุ่นแม่แล้วนะครับ ก็มาทำบุญกันนะครับ มานมัสการองค์พระธาตุพนมกันครับ ครับนี่ก็เป็น พระสงฆ์ท่านก็เดินเวียนเทียนเหมือนกันนะครับ ครับคนน้อยนะครับคุณผู้ชม ผมมาปีที่แล้วนี่คนมากเหลือเกินนะครับเดิน ก็ เบียดกันนะครับปีที่แล้วนะครับ แต่ปีนี้เดินกันแบบสบายเลยนะครับ มาช่วงนี้ก็ คนไม่เยอะครับ สำหรับวันนี้ก็เป็นวันเริ่มงานหรือว่าวันเตรียมงาน นะครับ ครับนี่ก็เป็นยอด พระธาตุพนมนะครับวันนี้มีกามาร้องด้วยนะครับ กามาบินอยู่ที่ยอดพระธาตุพนมนะครับ บินวนเวียนกันหลายตัวนะครับแล้วก็ส่งเสียงร้องด้วย นี่ครับฝูงกานะครับคุณผู้ชมครับ ครับผมก็เพิ่งเห็น กามาบิน รอบองค์พระธาตุวันนี้นะครับ มาบินแล้วก็ร้องด้วยส่งเสียงร้องด้วยครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับต่อไปผมก็จะ พาคุณผู้ชมไปชม น้ำโขงนะครับ นี่ก็คือประตูทางด้านทิศตะวันออกขององค์ของพระธาตุพนมนะครับ แล้วก็จะไป สู่น้ำโขงนะครับ ก็คือถนนสายนี้เลยนะครับคุณผู้ชมครับ เราจะไปชมน้ำโขงกันนะครับ ครับถนนสายนี้จากวัด พระธาตุพนมไปน้ำโขงก็ เกือบ1 กิโลเมตรเลยนะครับคุณผู้ชม ครับเราก็ มาดูมาชม ริมถนนนี้ก็จะมีร้านค้าขายสินค้ามากมายนะครับ ครับก็ชมกันเลยนะครับคุณผู้ชมครับมีเสื้อผ้า อาภรณ์มากมายเลยนะครับ ครับถ้าเป็นงานนมัสการองค์พระธาตุพนมแล้ว เรื่องสินค้ามีทุกอย่างเลยนะครับมากมายทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ ครับสำหรับร้านขายสินค้านี่ก็ จะ ยาวไปจนถึง ริมน้ำโขงเลยนะครับคุณผู้ชมครับ ครับตอนนี้ถนนที่ อำเภอธาตุพนมนี้ก็จะมีแต่ร้านค้าเป็นส่วนมากนะครับคุณผู้ชมครับ พ่อค้าก็มีมากนะครับที่มาขายสินค้าที่งานพระธาตุพนมแต่ละปีนี้มีมากทีเดียวนะครับ ครับแผงนี้ส่วนมากก็จะเป็นเสื้อผ้านะครับ ครับมาถนนตรงนี้ก็โล่งเลยนะครับคุณผู้ชม ก็จะเห็นเสาไฟฟ้าที่มี ประดับประดารูปอย่างสวยงามเลยนะครับ เป็นรูปหงส์หรือเปล่าครับคุณผู้ชมครับ ครับตอนนี้ก็เดินอย่างสบายเลยนะครับ ครับที่เห็นด้านหน้าก็เป็นประตูด่านผ่านแดน ข้ามไปยังแขวงคำม่วนสปป.ลาวนะครับคุณผู้ชมครับ ครับที่นี่ก็มีรถสามล้ออยู่นะครับ ครับตอนนี้ผมก็มา ถึงแล้วนะครับด่านผ่านแดนตรงนี้นะครับผมก็จะข้ามไป ถนนฝั่งทางโน้นนะครับ เราก็จะได้มาชม ลำน้ำโขงกันนะครับ วันนี้อากาศก็เย็นสบายนะครับเพราะว่าเป็นหน้าหนาวครับคุณผู้ชมครับอากาศไม่ร้อนเลย มาแล้วครับมาเห็นลำน้ำโขงแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ นี่คือลำน้ำโขงนะครับอยู่ที่อำเภอธาตุพนมแห่งนี้นะครับก็จะเห็นเรือ วิ่งมานะครับ ตรงนี้ก็เป็นหาดทรายนะครับคุณผู้ชมครับปีที่แล้วไม่มีหาดทรายแบบนี้นะครับมาปีนี้น้ำโขงตรงนี้ก็เปลี่ยนแปลงไปนะครับ มีหาดทรายให้เราเห็นนะครับ น้ำในแม่น้ำโขงก็แห้งนะครับคุณผู้ชมแบบนี้ น้ำแห้งนะครับ มีเรือสองลำวิ่งมานะครับ ก็เป็นเรือไทยของเรานะครับ ครับผมก็ยืนถ่ายคลิปอยู่ที่ ด้านแห่งนี้นะครับ ผมก็ยืนอยู่ในที่สูงนะครับ ครับชมน้ำโขงกันนะครับคุณผู้ชมครับบรรยากาศดีมากเลยนะครับ ดูท้องน้ำแล้วก็ดูท้องฟ้านะครับ เป็นบรรยากาศที่สดชื่นนะครับยามได้มาเที่ยว อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมนะครับคุณผู้ชมครับ ที่เห็นฝั่งทางโน้นก็เป็นแขวงคำม่วนของสปป.ลาวนะครับ อยู่ฝั่งตรงกันข้ามกับอำเภอธาตุพนมนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ขอลาคุณผู้ชมตรงนี้นะครับสวัสดีครับ